สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับที่น่ารักทุกท่านนะครับรวมถึงท่านสมาชิกในกลุ่มในชมรมนะครับวันนี้ครับเจอกันครับในวันที่ 27 ครับของเดือนสิงหาคมครับ 2567 นั่นเองครับเจอผมครับชาเชี่ยวชาญนะครับกับการพรีวิว 1 คู่ 1 สนามทุกวันอย่างนี้เป็นประจำนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมของผมครับใครที่ชื่นชอบทางด้านบอลไลฟ์บอลสดนะครับหรือว่าทางด้านชุดโครงการนะครับไปติดตามผมได้ที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปเขียวครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าด้วยนะครับกับคู่พรีวิววันนี้นะครับผมหยิบยกเป็นรายการทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบเพย์ออฟครับนัด 2 นั่นเองนะครับก็ลงเตะในเวลาตี 2ทั้ง 3 คู่ 3 สนามเลยครับแต่คู่หนึ่งที่ผมหยิบยกมาในวันนี้ผมขอหยิบยกคู่ทางด้านกาลาตาซารายครับจากทางด้านตุรกีนะครับเปิดบ้านครับพบทางด้านยังบอยนะครับจากทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับนัดแรกนะครับเป็นทางด้านกาลาตาซารายนะครับที่แพ้มาก่อนนะครับ2-3 นั่นเองทำให้นะครับวันนี้กาลาตาซารายต้องเก็บชัยชนะสถานเดียวเท่านั้นครับถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบนั่นเองนะครับในส่วนการนำทัพของทีมครับวันนี้นะครับกาลาตาซารายก็จะมีทางด้านเมาโร อิคาร์ดี้นะครับเป็นตัวครับจบสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางก็จะมีทางด้านลูคัสตอเรล่านะครับเป็นตัวผนึกเกมอีกแรงนึงครับในส่วนของทางด้านยังบอยเบิร์นครับวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านฟิลิปอูกลินิกนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางนะครับก็จะมีทางด้านเชสนีอันนะครับเป็นตัวควบคุมเกมอีกแรงหนึ่งนะครับมาเข้าสู่ทางด้านทัศนมุมมองนะครับส่วนตัวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกว่านะครับคู่นี้เจอกันทีไรครับซัดกันกระจุยกระจายเลยทีเดียวครับวันนี้จึงทำให้ rate นะครับในเรื่องของทาง over score ครับปรับตัวนะครับทะยานขึ้นไป 3.35 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งต้องรู้ถึง 4 ตรงเลยทีเดียวครับถึงจะได้ข้าม rate ไปได้นะครับเนาะกับเกมวันนี้ผมเชื่อว่านะครับมีแน่นอนนะครับ3ตรงนะครับไปลุ้นเอากับลูก 4 แล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเพราะวันนี้นะครับอย่างไรนะครับกาลาตาซารายก็เปิดเกมบุกเข้าสู้อย่างแน่นอนครับก็ถือว่านะครับทำให้ในเรื่องของการโจมตีนะครับแนวรุกนะครับของกาลาตาซารายกับเกมในบ้านของเขานี่ดูน่ากลัวยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเปิดมาถึง 1.5 นั่นเองนะครับกับ rate นะวันนี้ไม่ให้ไปทางด้านฝั่งทีมใดทีมหนึ่งนะครับวันนี้ผมขอให้ไปที่ทางด้าน over score นะครับ 3.25 นะครับผมว่าครับ4 เมตรนี่มีถึงแน่นอนครับเชียร์กันไปยาวๆนะครับสำหรับคู่นี้นั่นเองนะในส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางแอปเขียวครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้านะครับจากกันวันนี้เช่นเดิมนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับขอท่านปังๆนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับขอบคุณครับ